ไม่ส่งค่ามานม่ก็เดมาก,กินโมโมดีเซนทันหายแยกลาเผาในค่ะเนาะคิ้วนี่ก็เยอะทีเดียวค่ะในเนี่ยก็เลยเข้ามาก,กินแล้นะคะเนาะคิะค้วเป็น20่ิคิวค้วนะคะพักของเปิ้ลเนี่ยก็น่ากินเดียวค่ะมีเห็บมีแครอร์เนะนาะอันในก็จะมีหุ่นเพิ่มมาสง่งอาหารตอนในค่ะดีทีเดียวค่ะเนาะพอส่งยาวเนี่ยก็มันก็จะติด,ดต่าขึ้นนคะคะ น้ำซุปเนก็เดมี่น้ำซุปสีอันลำ้ำน้ำซุปล้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นน้ำซุปแบบรสเผ็ดเนาะกินก็ค้ายๆเป็นแบบว่าอ่อนเน่านะคะเนาะในก็หุ่นเครื่องมาส่งทั้งยางค้างมาส่งขันนมค่ะกูก็ก็เอาเย่าหนก็ส่งกลับไปที่เริยมค่ะอ่านี่ก็อ่าอัอลังมาสองพันแทงตีหนเึ่งอ่าดีที่เดียวค่ะ อันนี้ครับก็ได้มะเห็ดใส่เพราะว่าเราเมยก็ชอบกินเห็ดนะคะกุ๊กคนเนาะมันก็กินแต่เห็ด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 แล้วก็ตักผักใส่ในค้าเนะอันนี้ก็เป็นเต้าหู้ครับกุ๊กคนเต้าหู้ค่ะแต่ว่ามันเข้มนะกุกคนนะแต่ว่าอร่อยมากเลยอร่อยอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มค่ะเนาะอันนี้ก็กินคล้ายๆถั่นเน่ากุก็เดี๋ยวมันเดีอยวหวานๆเนาะส่วนนี้ก็เป็นน้ำจิ้มกันค้านี่ก็เี็เค็มเลยค่ะเนาะเค็มเบ็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นสิ่งนึ่เลยค่ะส่วนอันนี้ก็ทำเป็นเป็นน้ำปลาเค่นะน้องอ้ก็เคีเ่ยมจัดเลยเั้งหมดนี่เป็นข้าวซอยนี่ค่ะเ,เข้าวญี่ปุ่นกะปริ่มากข้าวเกาหลีส่วน,นนี้ก็ว้ายน่กินจังเลยอันนี้ก็เป็นเนื้อพิเศษนลยค่ะอันนี้ก็หวานนิดเดีค่ะนะ้อง กินยาวนี่ก็ออกมาเรียนตั้งนอกค่ะตั้งนอกก็จะมีตลาดค่ะเนาะมีเปินขายผลไม้ขนมขนมไทยเนี่ยค่ะเนาะขายกุ้มิ้วเนี่ยค้าสอนล้วรรมีเงินกึ้นขละ่ะในค่ะคนก็ขึ้นในค่ะเนาะวันอันนี้ก็เป็นวันวันอาทิตย์ค่ะก็เป็นิดขายผลไม้ขายกุ้มิ้วค่ะ นคะคะผลไม้ก็น่ากินมากๆเลยแล้วก็มาทั้งตีเนเด่งทีนี่ก็เป็นตีนถ่ารูปขนองนี่ก็สวยมากค่ะดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมทุกคนเป็นดอกไม้จริงนะคะหอมมากเลยทุกคนหอกว่าสวยมากเมินได้ไปอยู่สวรรค์เออเลยึ้อนไปอยู่ม้านพี่นั่นเออเนาะทางลิตเดียเปินเขามาถ่ายรูปซ่อมกันนะคะเนาะมันก็มาถ่ายรูปนะคะมันเป็นตีแบบว่ามานังเลนค่ะทางลิตเดียค่ะก็เอนี่คนมาห้องกล้ามปั่นนะคะเนาะ สำมภาระแค่มาเละเนี่ยก็ม้าเละเลยค่ะมานาั่งเล่นชิวๆกันเนาะมันก็เป็นพื้นที่เที่ยวสกอยู่ไว้ในห้างค่ะกูก็อยู่ไว้ในห้างค่ะนี่ค่ะห้างอยู่เตีเ้ยเตีค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะบ๊ายบาย